ถ้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางการไทยไม่ปรับเปลี่ยน แต่ว่าเจ้าตัวบอกไม่ใช่
คือ ไล่เลียงใหม่เลยนะว่า
เออ
ก็มันก็มาจากที่ท่านฮุนเซนพูดในสภานั่นแหละแล้วสื่อเขาก็ออกมานำเสนอนะคะแล้วก็ท่านฮุนเซนก็ออกมาร้องเลยบอกว่าลบเดี๋ยวนี้เลยนะคแมไทม์เนี่ยคแมนิวส์เนี่ยที่บอกว่าทางฝั่งของฮุนเซนจะปิดด่านทั้งหมด
ค่ะอืม อืม ค่ะ อืม
ทั้งหมดคือเรื่องนี้มันแรงมากไอ้คุณผู้ชมปิดด่านทั้งหมด
อดถ้าปิดแปลว่าเข้าออกกันไม่ได้เลย แต่ว่าสมเด็จฮุนเซนบอกว่าจริงๆเป็นเรื่องของการจำกัดการนำเข้าผักผลไม้จากไทย
เออ ค่ะ
คือช่วงนี้เทศกาลผักผลไม้บ้านเราผลไม้ก็เยอะมาก เมื่อวานเริ่มเห็นความเคลื่อนไหวนะคะ รถบรรทุกผลไม้เนี่ยส่งการจากตลาดไทยไปที่ชายแดนอย่างที่ตราดที่จันทบุรีเดินทางไปกันเยอะมากปรากฏเข้าไม่ได้ล่าสุดแน่ชัดแล้วนะคะว่าทางการกัมพูชาสั่งห้ามรถผักผลไม้ที่ส่งจากประเทศไทยเข้าไปยังพื้นที่ค่ะไปดูความเคลื่อนไหวนี้ของทางการกัมพูชานะคะ
ค่ะ อืม
เริ่มยกระดับมาตรการอีกขั้นหนึ่ง มีการสั่งห้ามรถผักผลไม้จากประเทศไทยข้ามไปยังฝั่งกัมพูชานะคะ บรรยากาศเลยเป็นแบบนี้ดูโอ้โหบรรทุกกันมาที่สำคัญคือเป็นของสดด้วย
อืม
เรื่องนี้พลโทโศกเวสนะอธิบดีกรมตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชาออกมาเปิดเผยเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้ ระบุว่าณขณะนี้ด่านชายแดนทุกด่านของกัมพูชาปิดกั้นการนำเข้าผักและผลไม้ทุกชนิดจากประเทศไทยเข้าสู่กัมพูชา ส่วนประเด็นที่สมเด็จฮุนเซนบอกว่าหากไทยไม่เปิดด่าน คือเป็นมาตรการที่เขาก็เรียกร้องให้เราเนี่ยปรับเวลาตามปกติ ย้ำอีกครั้งว่าไทยไม่เคยปิดด่าน เพียงแต่เราจำกัดเวลานะคะ
อืม
สมเด็จฮุนเซนเนี่ยเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าไทยไม่ปรับเข้าสู่โหมดปกติ ก็จะห้ามนำเข้าผักผลไม้จากไทยเข้าสู่กัมพูชา ผ่านด่านทั้งหมดคุณนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ระบุเหมือนกัน บอกว่าเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ยไม่ควรทำกันเช่นนี้ ปรากฏว่าจากคำพูดนี้สมเด็จฮุนเซนเดือดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
สำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชารายงานว่าเจียทิริศนะคะเป็นโฆษกประจำตัวของสมเด็จฮุนเซนออกมาเตือนคุณนิกรเดชบอกว่าให้ระมัดระวังคำพูดการที่ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยบอกว่าเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ยไม่ควรทำกันเช่นนี้
อืม
ทางโฆษกของสมเด็จฮุนเซนบอกว่าคำว่าเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ยจริงๆประเทศไทยกำลังปิดพรมแดนฝ่ายเดียวมากกว่า คุณเจียธิริศยังตอบโต้ข้อกล่าวหาของฝ่ายไทยบอกว่าพวกคุณเนี่ยไร้ยางอายจริงๆเมื่อสมเด็จฮุนเซนเตือนเรื่องของการห้ามนำเข้าผักผลไม้คุณนิกรเดชโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยกลับพูดว่าเพื่อนบ้านที่ดีไม่ควรทำเช่นนี้แล้วประเทศของคุณก็หมายถึงประเทศไทยนะปิดพรมแดนฝ่ายเดียวนี่คือพฤติกรรมของเพื่อนบ้านที่ดีหรือคุณปิดพรมแดนของตัวเองแล้วต้องการให้เจรจากลัวถูกดูหมิ่นและต้องการใช้การทูตที่สกปรกโอ้โหแรงนะคะคุณเจธิริศยังพูดเพิ่มเติมบอกว่าย้ำจุดยืนของสมเด็จฮุนเซนบอกว่าถ้าคุณปิดตัวเองคุณก็ต้องเปิดตัวเองนี่พูดมาถึงฝ่ายไทยวันก่อนคุณเตือนเราให้ปิดไฟ เราพลาดอีกแล้วและเรายังระวังไม่พอนี่
อืม
คือโอ้โหกลายเป็นการตอบโต้กันเดือดนะคะ
ค่ะขณะที่
ขณะที่ความคืบหน้าด้านสถานการณ์แรงงานนะคะล่าสุดเรื่องของแรงงานกัมพูชาสมาคมธนาคารและสมาคมสินเชื่อรายย่อยของกัมพูชาออกประกาศมาตรการบรรเทาหนี้ช่วยเหลือแรงงานกัมพูชาที่จะเดินทางกลับไทยตามข้อเรียกร้องของสมเด็จฮุนเซนด้วยนะคะคือพยายามจะเชิญชวนนะให้แรงงานของเขากลับยังประเทศไทย
โดยโฆษกสมาคมสินเชื่อรายย่อยของกัมพูชาค่ะ ก็ระบุบอกว่าสมาคมได้กลับมาใช้กรอบการปรับโครงสร้างหนี้ที่เคยใช้ในช่วงโควิด สิบเก้า อีกครั้งนะคะ โดยทางเลือกในการให้ความช่วยเหลือประกอบไปด้วยการขยายระยะเวลาการชำระหนี้เพื่อลดค่างวดรายเดือน การชำระเพียงดอกเบี้ยในระยะเวลาหนึ่ง หรือจะเป็นการเลื่อนการชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยออกไปในกรณีรุนแรงค่ะ นอกจากนี้ยังมีการวางแนวทางการยืดหยุ่นอื่นๆ มาตรการผ่อนปลนอื่นๆ ที่ออกแบบมาให้ตรงกับความต้องการปัญหาของลูกค้าแต่ละราย ทั้งนี้สมเด็จฮุนเซนค่ะได้ออกมาแสดงความขอบคุณต่อสมาคมธนาคารและสมาคมสินเชื่อรายย่อยสำหรับความเต็มใจในการลดอัตราดอกเบี้ยและการเลื่อนชำระหนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือแรงงานที่เดินทางกลับบ้านนะคะ ให้เขาสามารถกลับเข้าสู่ระบบทั้งเรื่องของการทำงานแล้วก็ระบบเศรษฐกิจการเงินของชาติได้ แล้วก็เรียกร้องให้ทั้งสองสมาคมเร่งดำเนินการช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็อย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นด้วย เราจะเห็นว่านี่คือการขยับแบบทั้งหมดนะทุกภาคส่วนของกัมพูชา
ค่ะ
คือฮุนเซนก็เรียกกลับเรียกกลับแล้วไปทำอะไร เอากระทรวงแรงงานมาเลยบอกมีนะคะมี
อืม
มีงานรองรับพร้อมเลยละค่ะ สามารถกลับมาได้ ภาครัฐ ภาคธนาคารก็ออกมาบอกต่อว่า ใครมีหนี้มีสินไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูแลให้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการดูแลกันแบบครบวงจร
อ่าน่าสนใจเพราะว่าเมื่อวานนี้รัฐมนตรีแรงงานของเราก็บอกว่าสอบถามแล้วปรากฏว่าผู้ประกอบการไปถามพี่น้องแรงงานกัมพูชาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องการจะเดินทางกลับประเทศแต่ว่าก็มีความเคลื่อนไหวนะคะเช่นเดียวกับเมื่อวานนี้นายปรักโสคณะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาปรากฏว่ามีการเดินหน้าต่อเนื่องนะไปพบกับทูตจากประเทศต่างๆเพื่อชี้แจงความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยสำนักข่าวคแมไทม์ก็ระบุว่าในปรักอธิบายให้คณะทูตฟังโดยสรุปคือกองทัพไทยเนี่ยรุกล้ำดินแดนกัมพูชาในพื้นที่มอมเบยหรือว่าช่องบกก่อนมีการเปิดฉากยิงทหารกัมพูชาจนเสียชีวิตหนึ่งนายหลังจากนั้นก็ถูกไทยกล่าวหากัมพูชาว่าเปิดฉากยิงก่อนความสัมพันธ์ของกัมพูชาและไทยและสถานการณ์ตามแนวชายแดนจึงตึงเครียดมากยิ่งขึ้นมาตรการและการกระทำต่างๆของไทยในเวลาต่อมามีการละเมิดและคุกคามกัมพูชารวมถึงการลดเวลาเปิดปิดที่ทำการของด่านชายแดนโดยฝ่ายเดียวมีการขู่ว่าจะตัดอินเทอร์เน็ตและหยุดจ่ายไฟให้กัมพูชาเป็นต้น
อืม
แม้ว่ากัมพูชาซึ่งเป็นประเทศที่รักสันติไม่ต้องการให้เกิดความตึงเครียดลุกลามจากกองทัพไปยังภาคส่วนอื่นๆแต่ด้วยมาตรการที่ไม่เหมาะสมและการคุกคามจากฝ่ายไทยทำให้รัฐบาลกัมพูชาต้องใช้มาตรการต่างๆทั้งเรื่องของการปิดชายแดนหยุดซื้ออินเทอร์เน็ตจากไทยหยุดฉายภาพยนตร์ละครไทยตลอดจนมาตรการเตรียมการอื่นๆเพื่อปกป้องความยุติธรรมความเป็นธรรมความซื่อสัตย์ผลประโยชน์และศักดิ์ศรีของประเทศชาติรวมถึงประชาชนชาวกัมพูชานี่คือเสียงจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาที่มีการเชิญทูตจากต่างประเทศนะคะเข้าพบกันหมดเลยแล้วก็อธิบายไปในมุมนี้ค่ะ